สวัสดีค่ะ เจอเจอกับแม่หมอออมมี่กลับเข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ อาจจะยังไม่ชินนะคะไพ่สำรับใหม่ เอ๊ะ เล็กแล้วยังจะไม่ชินอีกแม่หมอ <laughs> โอเคค่ะ พอดีแบบโต๊ะเปลี่ยนใหม่ด้วยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยถนัดต้องขอโทษลูกดวงนิดหนึ่งนะคะ กับ random คลิปนี้นะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยนะคะ เชื่อมั่นในไพ่ยิปซีสำรับนี้ จิ๋วๆน่ารักแบบนี้นะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่ค่อยชินแม่หมอแบบบอกก่อนเลยนะคะ ใครที่ดูดวงกับแม่หมอส่วนตัวจะรู้นะว่า การดูดวงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสับไพ่เก่งนะ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับจิตสัมผัสเซนส์สื่อที่แม่หมอสื่อให้กับลูกดวงนะคะ จะตรงไม่ตรงก็ตรงนี้นะคะ จะบอกก่อนว่าเป็นคนที่สับไพ่ไม่เก่งเลยนะจ๊ะทุกคนไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่แม่หมอก็จะแบบอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ เออ <laughs> ลุงลังนะคะ ไม่โกรธกันเนาะประมาณนี้แต่ตั้งใจดูให้ทุกคนแน่นอนนะคะอ่ะมาค่ะกับหัวข้อ random ที่ว่าใครเอ่ยช่วงนี้มีพลังงานความรู้สึกรู้สึกผิดกับลูกดวงของแม่หมอออมมี่มากเลยกระเด็นเลยค่ะเอาไพ่ที่ลื่นไหลลงมาเนี่ยแหละค่ะ จัดไปค่ะ ธาตุไฟเด่นเลยค่ะ พลังงานของลูกดวงมีธาตุอะไรบ้างล่ะคะสีอะไรมากธาตุไฟกับธาตุน้ำนะคะธาตุไฟขึ้นมาแบบสี่ใบเลย แล้วก็ธาตุน้ำเนาะ อ่ะธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินค่ะ ตัวของลูกดวงเองถ้ามี ธาตุอะไรแบบเนี้ย ก็หยุดดูก่อนได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจสุดๆ อีกพลังงานหนึ่งก็ เป็นคนใจ แอบ รู้สึกอยากทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ เออ เอาใจใจตัวเองนิดหนึ่งนะคะ สายตี้ สายชิล เพื่อนเยอะ ร่าเริง แจ่มใส ไม่มีอะไรหรอก นอกจากเรื่องตี้ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็อาจจะมีปัญหา บางคนอาจจะทะเลาะอยู่กับเพื่อนฝูง มีพลังงานที่ขัดแย้งกันบ้างนิดหนึ่งนะคะ บ้างนะคะ มันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนอะไรแบบนี้ด้วย แต่ตอนนี้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะที่จะคิดสร้างอนาคต สร้างครอบครัว อยากเจอคนที่รักคุณจริงๆด้วยแล้วสร้างครอบครัวที่ไม่ใช่เล่นๆ อาจจะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นสายชิลสายเล่น สายไม่ได้คิดอะไร มีปัญหา มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง หรืออาจจะโดนเพื่อนแย่งแฟน แย่งซีนก็ได้นะคะ แต่ณตอนนี้คุณมุฟจากตรงนั้นน่ะ สู่ พื้นที่ใหม่ละ เออ รู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้อะ ฉันจะตี้ ฉันจะชิลแบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องกลับมา รักตัวเองอ่ะ มาทำเพื่อตัวเองอ่ะ มาสร้างครอบครัวตัวเอง อะไรแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูพลังงานของคนที่รู้สึกผิดกับคุณนิดนึงนะคะ ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรเนาะ แล้วก็ราศีมีนนะคะ ธาตุลมนะคะ โอเค ประมาณนี้จ้า เป็นตัวของเขานะคะ อ่ะ เขาเองก็เป็นคนที่รู้สึกผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้า มีปัญหา มีประเด็น มีเรื่องคาราคาซัง อืม อยู่บ้าง แต่ณตอนนี้บอกเลยคนคนนี้พยายามเคลียร์ความรู้สึกตรงนี้ให้จบสิ้นไปเพื่อที่จะ move และเริ่มต้นใหม่ ถามว่าเขาแอบคิดไหมแม่หมอกับเรื่องเก่าๆคิดค่ะ คิดอยู่นะ ยังวนลูปอยู่บ้าง ยังมีรู้สึกนิดๆ อาจจะแบบฝันถึงรู้สึกถึงอะไรเซนส์ถึงอะไรแบบนี้กันก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเขามีคนอื่นอยู่นะ ตอนนี้เขาโสดแล้วค่ะ เขาเริ่มต้นใหม่ เขาจบสิ้นแล้วตอนนี้เป็นสายแบบสายชิลอะ โสด โสดที่แบบยังไม่อยากมีใครอะที่จริงจังอะเออ อะไรทำนองนั้นนะคะ คนคนนี้นะคะ พลังงานของเขาเหมือนกับเคยผิดหวังเสียใจเสียใจนะตรงเนี้ยอาจจะกับคุณก็ได้ไง อืม แต่คุณน่ะ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ ฉันอยากสร้างครอบครัว ฉันอยากมีรักที่ดี แต่เขาอะมันทำนองว่ายังเจ็บอยู่ ยังรู้สึกชินชา ยังไม่อยากอะเออ ยังแบบสายชิล สายตี้ จากที่คุณเคยเป็น แต่ณตอนเนี้ยมันมันเปลี่ยนแล้วค่ะ พลังงานมันกลับกัน กลายเป็นว่าเขาอะรู้สึกแบบนั้น เป็นอย่างนั้นอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อนะคะว่า เออ คนคนนี้ รู้สึกผิดกับคุณแบบไหน จะทำอะไรไหม จะ take action อะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ นางอยากทำค่ะ เพราะคุณอะคือหนึ่งเดียวเลยในใจของเขาเลยนะ อยากทำให้ดีที่สุดนะคะ อืม แต่เขากลัวคุณน่ะยังยังน้อย ยังโกรธ ยังน้อยอกน้อยใจนะคะ เออ เนี่ย เขาเองก็เศร้าเหมือนกันนะคะ อาจจะเคยทำคุณผิดหวัง อาจจะเคยทำคุณเสียใจ เพราะมีแอบมีสามดาบในพลังงานอดีตของเขานะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ ณ ตอนนี้คือคนคนนี้ค่ะ ตั้งสติอาจจะมีพลังงานอายุเยอะกว่าคุณก็ได้ เขามองว่าคุณคือพ่อของลูก คือแม่ของลูกเขาค่ะ คุณคือ the best ในใจของเขา คุณน่ะเป็นคนที่แบบน่ารักอะ เออ อยู่ด้วยแล้วเขามีความสุข อาจจะเคยนอนกอดหอมแก้มนั่งกุ๊กกิ๊กกันอะไรทำนองนี้นะคะ เขาจะพยายามนะ พิชิตใจคุณ เขาจะรวบรวมตอนนี้ค่ะ คุณชอบอะไร คุณเป็นยังไง คุณอยู่ไหน คุณมีใครหรือเปล่า รวบรวมเลยว่าคุณรู้สึกเป็นยังไงในตอนนี้เขาจะไล่เข้าหาทางคุณถูกอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ในใจก็ยังแอบไม่กล้ากลัว กลัว feedback กลับ แล้วถ้าคุณ say no เขาอะจะ no ทันที เขาจะรู้สึกแบบมันไม่ใช่ คือถ้าเกิดว่าเขาจะ take action กับคุณ เขาต้องการคำตอบคือหนึ่งเดียวคือ say yes ค่ะ อืม เขากลัวคุณนะคะ ยังไม่หายงอนเขา ยังไม่หายโกรธเขา แต่ในในใจของเขาตอนนี้ มันแบบแค่ชิลนะ ยังไม่ไม่ได้อยากจะมีใครนะคะ แต่ในจริง ๆ แล้วอ่ะเขาก็ยังแอบมีคุณอยู่ในใจนะคะ ที่แบบยัง move on จากคุณนะไม่ได้เลย ยังคิดถึงอยู่ยังแบบเออรู้สึกได้ว่าเคยก่อนหน้านี้อาจจะเคยทำคุณเสียใจอะค่ะ แต่ในใจแม่หมอว่ามั่นใจว่าลูกดวงอะที่ดูกองนี้อยู่อะแอบเปิดใจให้เขาแล้วนะ ถ้าเกิดว่ากลับมาคุณก็พร้อมหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าพลาดอีก คุณเองก็จะเหมือนกับว่าปิดประตูตายหัวใจทันทีที่จะแบบนั้นพอดีกว่า นั้นขอจบดีกว่านะเขารู้ตัวค่ะว่าเขาก็ทำคุณเจ็บมากพอสมควรนะคะ เดี๋ยวขอดูค่ะเป็นการ์ดข้อความที่แม่หมอออมมี่เขียนขึ้นมาเองนะคะ ใช้พิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้ก็คือแบบคิดว่าตรงกับใครหลายๆคนแน่นอนเดี๋ยวรอดูข้อความจากใจเขานะคะ ถึงใจคุณนะคะ ช่วงนี้เธอดูดีมากนะ มีใจให้ฉันไหมเอ่ออยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะ หึงเธอนะ เออ จะบอกว่ามีพลังงานแอบหึง แต่ก็แม่ลืมก็ลืมพูดนะจ๊ะเธอ <laughs> เราไม่ชอบการกระทำเธอเลย ฝันดีนะ อ่ะ อันนี้เป็นข้อความเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณอะดูดีขึ้น ดูมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ น่ารัก <laughs> น่ากอด น่าทนุถนอมนะคะ แล้วก็มีพลังงานแอบหึงแอบหวงอยู่บ้างด้วยเนาะ ตามนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ